สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ พร้อมแจกแล้วนะครับ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ กำลังมาพามา เบิงหญ้านะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวให้เบิงครับด้านโน้นนะครับ นี่ก็เนิ่นนานแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เป็น เวลาประมาณ4-5 เดือน 4 เดือนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกหญ้าตรงนี้แล้วนะครับ เป็นหญ้าหวาน ที่โครงการปลูกผักเลี้ยงช้างนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่อาจมองตรงนี้ อาจสิมองแบบคือบ่สูงนะครับ เพราะว่าเป็นหญ้าหวานเขาสามารถสูงได้ ระยะแค่นี้นะครับ แต่ต้นเขาจะอวบนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งลำต้นเขานะครับ บางคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยน้ำนี่นะครับ ปล่อยน้ำไปตลอดนะครับ เป็นแบบระบบน้ำหยดนะครับนี่ เห็นไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นก็ด้วย น้ำพักน้ำแรงของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ซอยกัน แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ ผมจะ แจกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ควาน หรือสุ่มใดที่ลำบากนะครับพ่อแม่พี่น้อง ติดต่อมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินให้เบิ่งครับว่าสูงขนาดใดนะครับ สวัสดีครับผม นู่นนะครับเบิ่งความสูงนี่ครับ ผมสูงนี่สูงเกือบ170นะครับเบิ่งหญ้าดิครับ สูงหอดหนีผมแล้วนะครับ เบิ่งครับ อาจมองอาจสิแบบต่ำๆนะครับ แต่ สูงแห้งแล้วครับนี่ พร้อมที่สิตัดแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ตัดไป แจกไป ครั้งแรกก็4 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ ก็สิได้แจกแต่ รอบนี้ ต้อง บอกให้เข้าใจก่อนนะครับ รอบนี้ผม น่าสิบ่ได้ ขนไปแจกเองนะครับ เพราะว่า รถ คันแรกของผมเนี่ยตอนนี้อยู่อูอยู่นะครับ ไอ้ไมตี้เอ็กคันแรกนะครับ อยู่อูอยู่นะครับมันยังบ่ทัน เสร็จนะครับ ก็เลย เอาแบบสีว่าให้ควานมาตัดเอาเองนะครับ เสียดายจังน้องใหม่อยู่ไกล แม่นครับผม ผมไอ้นี่กับปลูก น่าจะ ครบปีหรือเปล่า ครบปีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครบปีแล้วนะครับเพราะว่า ไอ้เริ่มโครงการนี้เริ่มก็ประมาณเดือนนี้นะครับ แต่ยังบ่ทันถึงปีเต็มนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็คือว่าจะปลูกนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็มีนะครับขอบคุณสวัสดีทุกๆคนนะครับ ด้านล่างนี่ เป็นแป้งทดลองนะครับบ่แม่นว่า สิเห็นผลจริงจังนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นแตงครับแตงกวานะครับ ตรงนี้ก็ปลูกเรียบร้อย ไอ้ผู้ดูแลสวนก็มีนะครับก็คือแม่ผมเองนะครับ นี่ก็เป็นแตงกวานะครับที่ผมปลูกไว้ จุงกะบาทสวัสดีครับผม นี่นะครับตรงนี้นี่ จะเป็นแตงกวาแม่กำลัง ที่ผมไถแล้วก็ปลูกนะครับ ตรงนั้นจะเป็นใน มันแก้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ ไอ้นี่เป็นแป้งทดลองนะครับเพื่อนพี่น้องบ่แม่น เฮ็ดเป็นจริงเป็นจังแค่ทดลองเบิ่งว่าเขาจะเกิดให้เปล่านะครับนี่นะครับ นี่คือต้นมันแก้วนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องส่งมาให้ผมผมก็เอามาปลูกตรงนี้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ผมก็เอาใหญ่มาตรงนี้ให้เขาได้รับแดดเต็มๆนะครับส่วนอ้อยนี่ เขาก็เริ่มเติบโตออกแล้วนะครับเขาเริ่มแตกแขนงออกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับอ้อยเริ่มแตกแขนงออกมาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม ขนาดทดลองยังอลังการ ปลูกมันแก้วแล้วเอาไปขายให้ช้าง ทดลองเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องคือทดลองก่อนนะครับผมไม่ได้หวังเป็นจริงเป็นจังเพราะว่า เพิ่งเริ่มนะครับ นี่ครับ แต่เขาใส่เวลาประมาณ 3-4 เดือนได้นะครับไอ้มันแก้วนะครับถึงจะมีหัวนะครับตัวนี้ก็รดน้ำประจำนะครับ แต่มันแก้วดีอย่างหนึ่งคือเขาบอก ครับผมต้องให้พ่อความโทรหาผมครับแม่นครับให้มาหาผม แล้วก็ผมสิพามาตัดนะครับ ผมก็ว่าบอกเกินๆหลายสุ่มแล้วครับบอกว่าให้มา หาผมนะครับ ความสุขแต่ละคนไม่เท่ากันแม่นครับผม แกคิดไว้ประมาณนั้นแหละครับให้ฟันมาหาผมนะครับผมจะพามาตัดนะครับ อีกอย่างก็คือตัดไปแล้วนะครับ ถ้ารู้จักไอ้ต่อยอดกะสิมีกินตลอดไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ของพวกนี้นะครับบ่ว่าแต่แนวใดนะครับเราต้องรู้จักต่อยอดนะครับเอาไปนี่มันก็สิมีส่วนหนึ่งนะครับที่ ตัดออกแล้วก็ไปปลูกได้ใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องของพวกนี้นะครับถ้าให้เรา รู้จักหมดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับผมติดต่อให้เขาติดต่อมาได้นะครับ เริ่มจากพรุ่งนี้เลยนะครับคลิปนี้ออกไปก็ให้เขาติดต่อมาหาผมเลยผมสิพามาตัดนะครับเพราะว่า ปีนี้คือตามที่บอกนะครับผมบ่ได้ ขนไปแจกคือปีที่แล้วเพราะว่า ก็คือที่บอกรถผมเสียนะครับ น้ำพุน้ำอ้อยอ๋อครับ เดี๋ยวต้องรอสักนิดนึงนะครับไอ้พังน้ำพุ เพราะว่า ช่วงนี้ก็บ่อยากเข้าไปใกล้ช้างน้อยเขาปานใดนะครับ ปลูกมันแก้วก็ดีบ่ต้องรดน้ำมันแก้วนี่เขา บ่ค่อยชอบน้ำปานใดนะครับ นี่ครับไอ้พันธุ์ปีที่แล้วนะครับว่า จะให้เขามาเอาบ่มีไผมาเอานะครับเสียถิ่มไปซื้อนะครับ บ่แม่นน้อยๆนะครับนี่1 ไร่ประมาณ1 ไร่นะครับ แต่ถ้า อีกอย่างหนึ่งหญ้านี่ เขากินได้หมดนะครับบ่เป็นขยะนะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือ มันดีคนละแบบนะครับตรงนี้ ไอ้อาจสิบ่สูงแต่เวลาเขากินเขากินได้หมดนะครับ ลำต้นบ่มีเหลือนะครับ ช้างเฒ่าช้างแก่กินได้หมดนะครับเพราะว่าเขาเป็น ก็ขึ้นชื่อแล้วครับหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ที่ปลูกไว้นะครับก็ต่อยอดเรื่อยๆผมก็ต่อยอดต้นไหนที่ใต้ผมก็คือว่านะครับผมก็ เอาดำเนินการมาปลูกให้หมดนะครับปลูก ครับผมผู้ใด คิดว่าซุ้มใดที่ลำบากนะครับก็ให้เขาติดต่อมาหาผมเลยนะครับผม สิพามาตัดเอานะครับ แล้วก็ผมก็สิบำรุงต่อนะครับ เนี่ยครับ ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่ สนับสนุนโครงการนี้ให้เกิดขึ้นมาแล้วผมก็จะ ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับบ่มีสิ้นสุดนะครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับไอ้นี่แค่ต้นเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมปลูกต้นเดียวเวลาเกิดออกมาเขาแตกออกมาเป็น10นะครับ ให้ไปหนึ่งเขาให้ ผมให้เขาไปหนึ่งเขาให้เขากลับมาเป็น10นะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้อง รู้จักต่อยอดเอานะครับถ้าเขาบ่ต่อยอดเขาก็ หวังแค่เขาให้แบบนี้เขาก็ จะได้เขาล่อเขาให้มาเรื่อยๆนะครับเราต้องรู้จักต่อยอดตัวเองนะครับ พันปีที่แล้วผมก็แจกให้เขาไปหลายนะครับ นี่นะครับจากต้นเดียวนะครับนี่ ต้นเดียวถ้าไผ ยังบ่ทันเคยเห็นผมปลูกอะเขาไปเบิ่งได้ในช่อง Chang Surin นะครับไอ้เดี่ยว Chang Surin นะครับลองไปเบิ่งตอนที่ผมปลูกนะครับผมใส่แค่ท่อนพันท่อนเดียวนะครับ เบิ่งก็ให้ผมกลับมานะครับเบิ่งเป็น10นะครับ นี่นะครับแถมบ่มีมดอีกนะครับ ให้เราก็คือเราต้องดูแลเขานะครับ เขาถึงสิ อยู่กับเราไปได้นานเบิ่งนี้ครับเขียวสวยงามนะครับ แต่ด้านบนก็คือว่าล่ะครับเสียนิดนึงนะ เสียแบบ ประมาณ เกือบ100 เมตรได้นะครับ เพราะว่า ด้านบนน้ำบ่ถึงก็คือว่าผมใส่ระบบต่อตรงนะครับบ่ได้มีแท็งกักเก็บแบบนี้แล้วก็ปล่อยน้ำนะครับ ผมใส่แบบระบบต่อตรงไปเลยนะครับ เพื่อให้เขา แล้วก็ใส่ระบบน้ำหยดเข้าไปนะครับ ให้เขาเจริญเติบโต ส่วนด้านล่างก็ ยังเป็นแปลงทดลองอยู่นะครับ ปลูกแตงปลูก ไอ้นั่นกันอยู่นะครับพ่อพี่น้อง โอ้ยขาตั้งกล้องก็หาย โอ้ยจะไปตกหายอยู่หม้องใด ต้องถือเอานะครับ ถ้ามีขาตั้งกล้องมันจะได้วางไว้ได้เว้าได้คุยกันนานนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวคือเป็นแนวนี้เนาะคือแน่นๆหน้าเอิกเนาะครับ นี่นะครับเริ่มเข้าหน้าร้อนเต็มที่แล้วพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า เขาประกาศแล้วนะครับหน้าร้อน เพราะว่าเมื่อวานเมื่อก่อนไปนี่ก็โอ้โห ขับรถไปนี่มีแต่แดดนี่ เผาเอาเผาเอาเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับผมอาชีพบางคนอาจจะบ่รู้นะครับว่าผมเฮ็ดอันใดบางคนอาจจะเข้ามาใหม่ นี่แหละครับคืออาชีพของผมนะครับสวนยางนี่แหละครับ แต่ก็ นี่มีหญ้าแจกให้พ่อแม่พี่น้องคนใดที่ลำบาก นะครับ ซอยเหลือนะครับ อาจสิบ่หลายนะครับ แต่ก็อิ่มได้สักคาบสองคาบนะครับ แบ่งๆกัน นะครับ ถ้า ทุกคนมีที่บอกตามซื่อนะครับ คนที่อยู่แถวนี้ต้องมีที่กันอยู่แล้วล่ะครับ อาจสิน้อยสิหลายก็ว่ากันไปนะครับ ต้องรู้จัก ขยายเอานะครับ ถึงสิอยู่รอดกันนะครับ สิรอหวังแต่ของแจกของแจกอะ เป็นไปบ่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้ก็ว่าสิเอาไปแจกคือแต่ก่อนล่ะครับ เพราะว่า รอรถนะครับรถก็ซ่อมนานเหลือเกินนะครับ เพราะว่า บ่ได้เอาไปแจกคือปีก่อนนะครับ ปีก่อนผมก็ใส่รถผมขนไปแจกไปแจกไปแจกตามจุดๆตามซุ้มตามซุ้มนะครับ ปีนี้ มันแบบนานแล้วนะครับต้นด้านล่างใบมันเริ่ม แบบตายนะครับ แบบเริ่มตายเริ่มผลิใบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมเลยคิดว่าอ่ะ เขามีหน้าแล้วเดี๋ยว ตัดเลยนะครับ ก็ขึ้นไปตั้งนานแล้วนะครับ เดินมา พาพ่อแม่พี่น้องมารับชมทั้งหลายครั้งนะครับ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ผม อย่าลืมพ่อใหญ่คำแสนเด้อล่ะ ครับผม มันแก้วที่ช้างกินหรือมันเทศ มันแก้วที่ช้างกินหรือมันเทศ น่าจะเป็น มันแก้วล่ะครับ แต่ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นมันตะเภานะครับ ไอ้ที่หัวใหญ่ๆสีขาวๆล่ะครับ ที่เขาให้ช้างกินกันนั่นแหละครับ แต่ไอ้มันแก้วที่ถ้าภาษาอีสานมันแก้วที่เขา เผาน้ำไฟหรือว่าไอ้นี่ แต่ก็บ่เคยเห็นเขาให้กินนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นจะไดเนาะครับสบายดีกันทุกคนหรือเปล่าเนาะครับ ขายน้ำแน่ทีละ โอ้ยยายของแค่นี้ไม่รู้จะขายหรอกครับ บ่ทันได้เป็นจริงเป็นจังแค่ทดลองอยู่ยายทดลองอยู่ครับ ทดแบบกำลัง ศึกษาไปนำนะครับบ่แม่น ไอ้นี่นะครับขายให้ปลูกมันแก้วได้เยอะนะ ขอให้ปลูกมันแก้วได้เยอะๆนะครับ ขอบคุณผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับ มันแก้วกับพึ่งกระปลูกงานเดียวนะครับพอไปดอกถ้า ไอ เดี๋ยวพายเบิ่งนะครับถ้าสองงานนะครับพันน่าจะบ่พอนะครับเพราะว่า แค่งานเดียวนี่ไอ้พันนี่ก็ยังบ่ค่อยพอเลยนะครับ ขอบคุณครับผมคิดถึงเช่นกันนะครับคิดถึงทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ก็ ปลูกนานแล้วล่ะครับปลูกได้เกือบเดือนแล้วล่ะแต่ผม บ่ทันอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเฉยๆนะครับนี่ นะครับ นี่คือกับ ไอ้นี่เขานะครับกระป๋องที่ผมปลูกมาหั่นนะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ แต่แต้งเขาก็เริ่มออกหน่วยแล้วนะครับนี่ ต้นนู้นก็ ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ บ้านไหนพี่เดียวปลูกครับเผื่อ เดี๋ยวนะครับ อ่านบ่ทัน บ้านไหนที่พี่เดียวปลูกครับเผื่อได้ไปเที่ยวหาช้าง หมู่บ้านแรกของบ้านตะก้างเลยนะครับผม ไอ หมู่บ้านแรกของตำบลกระโพนะครับหมู่บ้านแรกถ้ามาจากไอเมืองสุรินทร์นะครับ หมู่บ้านแรกของตำบลกระโพนะครับบ้านหนองอีดำนะครับ นี่ครับนู่นแหละบ้านผมนะครับ หมู่บ้านแรกจำไว้นะครับหมู่บ้านแรกตำบลกระโพนะครับ บ้านหนองอีดำหมู่3นะครับบ้านผม ที่ผมเดินทางไปกับนู่นประมาณ 4-5 โลนะครับบ้านตะกลางนะครับ ปลูกแตงโมปลอดสารพิษได้ไหม ได้ครับผมแต่ <laughs> มันต้องมี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ก็ปลอดสารเหมือนกันนะครับนี่ ไอ้ที่น้ำมักที่ FC เคยให้ผมไว้ผมก็เก็บนะครับเอามา ฉีดบำรุงดินนะครับ ให้เขาแบบ ไอ้นี่ไปในตัวนะครับฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อหนังไปในตัวนะครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ เบิ่งครับนี่ แตงก็เริ่มหน่วยใหญ่ละ ผลผลิตนะครับนี่ ผมอยากได้สระตรงนี้นี่นะ ขอแม่นี่แม่บ่ทันได้ที่ว่าจะได้นี่ คือล็อกนี่นะครับนี่ เอาเป็นสระเลยนี่ ผมอยากได้แฮงนะครับนี่ อยากได้สระตรงนี้ แต่ขอแม่ที่ผมบ่หลายนะครับ ที่ผมมีอยู่2งานตรงนั้นแหละครับ ถ้าได้สระปั๊บแบบระบบน้ำเปิด แบบธนาคารน้ำเปิดนะครับ ฝนตกมาเขาก็สิได้อยู่นี่นะครับ แล้วเขาดูดขึ้นใส่เขาก็ดึงขึ้นมานี่นะครับ เป็นอย่างที่แบบหมุนเวียนหมุนเวียนบ่มีหมดนะครับบ่มีหมดหมุนแบบสี่หมุนแบบสี่ไปเรื่อยนะครับ น้ำลงมาเขาก็อยู่ข้างล่างเขาก็ดึงขึ้นมา สามารถดึงขึ้นได้นะครับ อนาคตนะครับ ผมต้องเอาสระให้ได้นะครับ เพราะว่าผมมองไว้แล้วนะครับ ผมอยากได้ตั้งนานแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับ เริ่มแล้วนะครับนะ เริ่มมีหน่วยแล้วนะครับ อ้อยนี่ก็ เดี๋ยวปีหน้านี่ก็น่าจะได้ตัดแล้วนะครับ เขาก็เริ่มแตกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่แผงนี่ใหญ่ออกมา2เทื่อนะครับนี่แผงโซลาร์เซลล์เบิ่งครับห่อนหลายเขา นี่ครับเบิ่งปลอดสารพิษนะครับนี่เบิ่งแมงเริ่มลงแน่นะครับนี่ มีแมงเริ่มลงแน่เลยครับนี่ปลอดสารพิษกันเลยปลูกกล้วยอ้อยขายให้ช้างก็ดี เป็นรายได้เสริมแม่นครับแต่ที่ผมบ่หลายนะครับ ที่ผมหลายเพราะว่าที่ผมมันมีอยู่แค่นี้นะครับแต่ตรงนี้ก็คือจะแจกนะครับนี่แจกเขาหมดแหละเพราะว่าเป็นของโครงการไอ้ปลูกผักเลี้ยงช้างนะครับพ่อพี่น้องแต่ส่วนหลักๆเลยก็คือหญ้านะครับตอนนี้เน้นไปทางหญ้ามากกว่านะครับ อย่างน้อยเขาก็มีหญ้าแจกเขาไปก่อนนะครับใครสนใจก็บอกควานคนไหนที่คิดว่าเดือดร้อนนะครับให้มาหาผมได้นะครับพ่อพี่น้องคนไหนที่คิดว่าที่ก็กว้างอยู่นะคนเดียวก็แม่เราเอาไว้เฮ็ดนานะครับ2งานแค่นี้นะครับนี่2งานนี่แหละเอาไว้เฮ็ดนาแต่ด้านนี้ผมก็ไถเอาไว้ไปปลูกเป็นแปลงหญ้าไปแล้วนะครับพ่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นสวนยางที่ทำมาหากินของผมนะครับก็มีตัวพูนกับแม่ของผมดอกของพี่นะครับเราให้ผมกรีดนะครับก็คือผมกรีดกับแบ่งเครื่องกันกับเรานะครับพ่อพี่น้องที่ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับแต่ตรงนี้ก็อนาคตจะสร้างเถียงนาหน่อย <laughs> นะครับอนาคตไว้นะครับมีใครสงสัยหรืออันใดบ้างครับพ่อพี่น้อง ติดต่อให้มาหาผมได้เลยนะครับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับใครคิดว่า สุ่มใดที่ลำบากนะครับแล้วก็ บ่มีหญ้าบ่มีอาหารการกินนะครับ ให้มาหาผมได้นะครับผมก็จะให้ตัดเอาไป นะครับ มีแต่ของแจกฟรีผู้สาวเขาบอกว่าดอกลาเขาอยากได้แม่นครับยาย <laughs> ได้อันนี้เฮ็ด แจกไปแล้ว ก็ต้องตามสัญญานะครับพ่อแม่พี่น้อง คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้พ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ โอ้ผมบ่เคยเห็นนะครับไอ้ปลูกสับปะรดอยู่ใต้สวนยาง ว้ายโอ้ย มัวแล้วมัวแล้วกล้อง โทษครับ ไม่ตก ผมบ่เคยเห็นนะครับที่ปลูกไอ้ น้ำร่องสวนยางบ่รู้เขาจะเกิดให้หรือเปล่า สับปะรดนะครับ แต่อย่างหนึ่งก็ปล่อย ให้แบบซี้ก็ดีครับเพราะว่า เวลาเรากรีดมันสิอันตรายนะครับงูเงี้ยวเข้ามาอันตราย นะครับ ยิ่งตอนคืนยิ่งงูหลายอีกต่างหากเพราะว่า ตรงนี้นะครับหน้าฝนหน้าหยังงูหลายนะครับ เพราะว่ามันร่มเย็นนะครับ งูเฮ็ดให้งูเข้ามาอยู่นะครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับไผอยาก แต่การดูแลต้องใช้ทุนต้องมีการสนับสนุนด้านทุนด้วย แม่นครับผมก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีทุนหมดนะครับ แม้กระทั่งการไถทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับก็ต้องมีทุนทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าแต่เฮ็ดแนวใดนะครับ ต้องใช้ทุนหมดนะครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายนี้ก็ ไผ อยากให้ซุมใดมาเอาหญ้าหวานอิสราเอลก็บอกเขาได้นะครับให้ติดต่อมาหาผมแบบนั้นก็ มาหาผมอยู่บ้านเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาตัดเอานะครับ ชุดแรกผมก็บอกไปหลายคนแล้วนะครับเขาก็เอารถเอาหยังมาตัดเอานะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับจะให้เขามาตัดเอาเลยนะครับ โอเคสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เขามาร่วมมารับชมนะครับมาให้กำลังใจกันโดยดีเสมอมาตั้งแต่ โครงการที่ยังบ่ทันเริ่มยันมาฮอดมื้อนี้ก็ เป็นผลประสบความสำเร็จนะครับแจกครั้งแรกก็ผ่านไปแล้วครั้งที่2ก็ รอนะครับครั้งที่3ก็จะต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนและขอบคุณเดียวทีมงานขอบคุณทุกๆคนนะครับ